เราก็ขึ้นมานะคะ สวยงามมาก อืมสุดยอดเลยค่ะ อืม สวยจริงๆค่ะ มีเช่าชุดแต่งด้วยนะคะ ชุดละหนึ่งร้อยบาท อืม โอ้โห สวยจริงๆค่ะ สวยมาก ป้าเอจะแต่งเหรอ อ่าถ่ายรูป นี่ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ขึ้นมาบนลานนะคะ สำหรับมานั่งแล้วก็จิบกาแฟนะคะ ไฟสวยๆค่ะ อันไหนที่เห็นว่าสวยงามก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ เราไม่ได้ต้องไปถึงประเทศตุรกี แต่เรามาที่ร้านอาหารแห่งนี้นะคะ ก็จะมีที่ให้เราได้ชื่นชมนะคะ ความงดงาม ทั้งพรมนะคะ พรม ลายสวยๆเลยค่ะ เขานำมาตกแต่งนะคะ สุดยอดค่ะพี่น้อง บรรยากาศนะคะ โต๊ะรับประทานอาหารของบ้านเมืองเขาก็จะจัดอีกแบบหนึ่งนะคะ วันนี้มีโอกาสได้มาก็ขอบันทึกไว้ในความทรงจำค่ะ ข้างบนจะเป็นห้องแอร์นะคะ เขาทานข้าวครบก็จะสามารถเข้ามาชมได้นะคะ นี่ค่ะ ว้าว ดูไฟค่ะ นี่เขาเปิดไม่หมดนะคะ กลางคืนเขาจะเปิดนะคะ เขาจะชอบ บ้านเขาจะอบอุ่นนะคะ อืมนะ หลานสาวอาจารย์วีระนะคะแกก็จะชอบแบบนี้นะคะ อืมพรมลายสวยๆค่ะครูลีชอบพรม เขานำมาตกแต่งนะคะ นำมาตกแต่ง โคมไฟ ผ้าปูโต๊ะนะคะ ผ้าปูโต๊ะก็สวยค่ะ และที่สำคัญนี่ค่ะ โอ้โห โคมไฟสุดยอด ว้าวนะคะ เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองตุรกีนะคะ ในปุ่มผืนผ้านี้นะคะ ตกแต่งไว้สวยงามนะคะ ลงทุนมากเลยค่ะ ขึ้นมาต้องถอดรองเท้านะคะ อืม เหมือนมาเมืองเขาเลยค่ะ สวยค่ะ อืม ประเทศตุรกีก็จะมี ประเพณีและวัฒนธรรมแตกต่างจากประเทศไทยนะคะ ชอบโคมไฟค่ะ เออนี่ค่ะ เล่าเรื่องราวเป็นเมืองที่ชอบ ร้องเล่นเต้นรำนะคะ มีเครื่องดนตรีนานาชนิดนะคะ เท่าที่รู้พื้นฐานนะคะ แล้วนี่ก็เป็นอีกนะคะ เป็นทรายนะคะ เป็นเม็ดทราย แล้วก็จะเทออกมาอย่างนี้ค่ะ สุดยอดค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นที่นั่ง นี่ก็พรมเช่นเดียวกัน สวยค่ะพี่น้อง โคมไฟสีสวยหลากสี มณีเจ็ดแสงค่ะ อืม ดูตะเกียงวิเศษค่ะพี่น้อง อันสดัม เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองของเขา <laughs> ไปอีก ยังนะเหลืออีกเหลืออีกสามแบบนี้ นี่นะคะ ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปนะคะ มานะคะ มาท่องเที่ยวนู้ยตะเกียง ชอบตะเกียงเขาสวยจังเลยค่ะ เมืองเขาจะกินชานะคะ โอ้ยนี่ค่ะ หน้าตาตะเกียงนะคะ
มีนั่งละ
กำลังทำคลิปอยู่
เราถ่ายไปด้วย
ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นตะเกียงแต่ละชนิดนะคะ ดูผืนพรมนะคะ ตะเกียงวิเศษช่วยข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภีนี่ค่ะ เรื่องราวนะคะ นี่ก็เป็นโคมไฟสำหรับถ่ายรูป รับประทานอาหารครบก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นมาด้านบนนี้นะคะ อืม นี่เป็นตะเกียง อืม เมืองของเขานะคะ โอ้ยสวยนี่ไงป้าเอ
ซื้ออย่างนี้เลย ไปแคมป์ ไปแฝงที่แคมป์
นี่ก็มีเป็นมงกุฎสวมนะคะ เมืองของเขาเลยแบบนี้ค่ะ สุดยอด อืม นี่ก็จะเป็นพวกหมวกนะคะ โพก นี่ค่ะ จะมีเสียงดัง นี่เขาก็จะวางไว้ที่นี่ค่ะ ใครขึ้นมาทานอาหารที่ร้านนี้ก็มีโอกาสที่จะถ่ายรูปนะคะ โอ้ นี่เป็นหมวกค่ะ อ่า หมวกของเขา อ่าฮะ แต่ละสีนะคะ ว้าวตกค่ะ แต่ละสีก็จะแตกต่างกันนะคะ มีของผู้ชายด้วยนะคะ นี่เป็นหมวกของผู้ชาย ว้ายตกคุณตา อ่า นี่ค่ะ ตก อ้าเขาวางไม่นี่จัดกัน โอ้ยตก อ่ะ เดี๋ยวให้พ่อบ้านจัดเหมือนเดิมนะคะ ขึ้นมาด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ โคมไฟ โอ้ สุดยอด สวยค่ะ ไปหาซื้อที่ไหนมีอย่างนี้เนาะ สวยจังเลยนะคะ และนี่ก็เป็นโชฟาเครื่องแต่งกายเนาะ เราจะใส่ข้อมือใส่สาลีนะคะ นี่ค่ะ ช่องทางการโอนนะคะ เนี่ยเป็นข้อมือของเขาค่ะ ยำคุณแม่นะคะ ต้องมาที่นี่ค่ะ แล้วเราก็จะพบความสวยงาม สวยงามจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเป็นพรมนะคะ อืม
อยากเข้าอีกบ้านหรือพอ
อบอุ่นนะคะ ขึ้นมาที่นี่แล้วอบอุ่น เขาติดแอร์นะคะ มีแอร์ด้วยค่ะ ทำให้เย็น นี่ค่ะ ด้านบนจะเป็นแอร์ แบบนี้นะคะ สุดยอด สุดยอดจริงๆ แล้วก็มีชุดให้เราเช่านะคะ สำหรับเช่า เช่านะคะ อืม อืม นี่คือเสื้อผ้านะคะ ที่จะเช่าชุดละหนึ่งร้อยบาทในการแต่งกายนะคะ พี่น้องค่ะ อ่า อ่า เช่าชุดหนึ่งก็หนึ่งร้อยบาท ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ จะพาเลาะพาชม อะไรที่แปลกๆนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ ของประเทศตุรกีนะคะ ที่ยำคุณแม่นะคะ ขอบคุณ ที่ยำคุณแม่ได้อนุญาตให้ขึ้นมาถ่ายทำคลิปนะคะ ฝากพี่น้องป้องปายสุขคนใครยังไม่เคยมา มาทานอาหารที่นี่ก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นมาถ่ายรูป นะคะ หรือว่าเช่าแต่งชุดของชาวตุรกีได้นะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ